สวัสดีค่ะ อาจารย์และเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาวอาจนาสังฉายา กำลังศึกษาชั้นปีที่ 1 คณะวิทยาเขตกาญจนบุรี สาขาบัญชีบัณฑิตค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมน้ำทะเลถึงเค็ม แล้วเกลือที่อยู่ในน้ำทะเลเนี่ยมาจากไหน ถ้าเพื่อนๆสงสัยเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ทำไมน้ำทะเลจึงเค็ม เรื่องนี้ต้องเล่าเท้าความไปถึงวัฏจักรของน้ำให้ฟังก่อน เริ่มตั้งแต่ว่ามหาสมุทรนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร จากการสันนิษฐานตามหลักฐานทางธรณีวิทยาที่มี มหาสมุทรบนโลกนี้เกิดขึ้นราว 500 ล้านปีก่อน ซึ่งในช่วงนั้น โลกของเรายังเป็นก้อนหินร้อนๆก้อนหนึ่ง น้ำที่ปะปนอยู่ในชั้นหินใต้โลกที่ถูกดันโผล่กันขึ้นมา ก็พากันระเหยไอไปฟุ้งเป็นเมฆหนาห่อหุ้มโลกไว้ ต่อมาเมื่อโลกเริ่มเย็นลง จนผิวหน้าของมันมีอุณหภูมิลดลงไม่ถึงจุดเดือดของน้ำ ไอเมฆหนาก็เริ่มกลั่นตัวลงมาเป็นฝนห่าใหญ่ คาดว่ากินเวลานับร้อยปีต่อเนื่องกัน น้ำเหล่านี้ก็หลากไปรวมกันตามแอ่งลุ่มต่างๆบนผิวโลก หุบเหวลึกมหึมากลับท้นไปด้วยน้ำทั้งหมดที่มี มหาสมุทรจึงถือกำเนิดขึ้นนับตั้งแต่นั้น ช่วงเวลาที่ฝนร้อยปีตกลงมาครั้งแรกนั้น มันได้ชะเอาแร่ธาตุตามพื้นผิวโลกไหลลงมาด้วย เมื่อขังรวมกันเป็นมหาสมุทร น้ำนั้นจึงอุดมไปด้วยแร่ธาตุนานาบนโลกนี้ และแร่ธาตุจำนวนมหาศาลเหล่านั้นก็จะตกตะกอนตามธรรมชาติของเคมีของมัน และแร่ธาตุบางชนิดจึงถูกดึงออกจากน้ำทะเลไปใช้ เช่น เหล่าหอย ปู กุ้ง สัตว์เปลือกแข็ง และสัตว์กระดอง รวมไปถึงปะการังต่างๆ จึงดึงแคลเซียมในน้ำจำนวนมหาศาลไปใช้สร้างเปลือกห่อหุ้มตัวมัน สิ่งที่เหลือละลายในน้ำทะเลจึงมีเพียงโซเดียมไอออน และคลอไรด์ไอออน เมื่อรวมตัวกันจึงกลายเป็นเกลือโซเดียมคลอไรด์หรือเกลือแกลงในน้ำทะเล และเป็นที่มาของความเค็มของน้ำทะเล
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หลังจากชมคลิปวิดีโอแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะหายสงสัยกันนะคะ ว่าทำไมน้ำทะเลจึงเค็มสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ